จุดธูป5ดอกไหว้กลางบ้านขอขมาเจ้าที่ กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านมินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอนำเสนอในหัวข้อจุดธูป5ดอกไหว้กลางบ้านขอขมาเจ้าที่เจ้าทางในบ้านเงินทองไหลเข้าบ้านอยู่เย็นเป็นสุข ทำแล้วดีกับตัวเองและคนในครอบครัว วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวของคนไทยโดยเฉพาะในเรื่องของความเชื่อนั้นเป็นสิ่งที่อยู่คู่บ้านเรามาอย่างช้านานไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอย่างบาปบุญคุณโทษรวมถึงเจ้าที่เจ้าทางและผีบ้านผีเรือนด้วย วันนี้จะบอกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสองอย่างหลัง และจะแนะนำคาถาไหว้เจ้าที่รวมถึงข้อปฏิบัติต่างๆเพื่อเสริมให้บ้านที่เราอยู่นั้นอยู่แล้วรวยร่มเย็นเป็นสุข บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมยังต้องไหว้เจ้าที่ในบ้านอีกไหว้ศาลพระภูมิหน้าบ้านก็น่าจะพอแล้วซึ่งจริงๆเป็นคนละส่วนกันศาลพระภูมินั้นมาจากการผสมผสานกันระหว่างศาสตร์ด้านศาสนาพิธีกรรมและความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาลเจ้าที่ตามความเชื่อของบรรพบุรุษเราเชื่อว่ามาจากวิญญาณที่ต้องรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยณที่นั้นๆโดยอาจจะมาจากเจ้าของที่ดินเจ้าที่เจ้าทางบรรพบุรุษหรือบางคนนั้นอาจจะบอกว่าเป็นผีหรือว่าเทวดาที่ติดอยู่ในวิมาน และวิมานก็คือส่วนหนึ่งของเจ้าที่นั่นเอง ดังนั้นศาลเจ้าที่ก็คือศาลที่ตั้งไว้สำหรับเจ้าที่เดิมซึ่งประจำอยู่ที่พื้นที่นี้ก่อนที่เรานั้นจะเข้ามาอยู่อาศัยตั้งขึ้นเพื่อให้เจ้าที่เดิมที่อาศัยอยู่ที่ดินนี้ได้มาอยู่อาศัย เพื่อดูแลและรักษาบ้านและที่ดินแห่งนี้ต่อไป การตั้งศาลเจ้าที่จะต้องคำนึงถึงตำแหน่งของศาลที่ตั้งเป็นที่สุดเป็นสำคัญ เพราะหากเราตั้งในตำแหน่งที่ผิดและไม่ถูกต้องก็อาจจะส่งผลร้ายตามมาก็เป็นได้ ซึ่งลักษณะใช้ ที่เหมาะสมกับการตั้งศาลมีดังนี้ 1. ต้องตั้งตรงกับประตูทางเข้าบ้าน 2. ห้ามวางศาลหลบมุมเด็ดขาด 3. ห้ามวางศาลพิงผนังห้องน้ำ 4. ห้ามวางศาลไว้ใต้บันไดและใต้คาน ข้อสังเกตสำหรับที่จะทำให้เรานั้นสามารถแยกประเภทระหว่างศาลพระภูมิและศาลเจ้าที่ได้ก็คือศาลพระภูมิจะมีเสาเดียวและสูงกว่า ส่วนศาลเจ้าที่นั้นจะมี4เสาและความสูงนั้นต่ำกว่านั่นเอง และถ้าเมื่อเราหันหน้าเข้าหาศาล ศาลพระภูมิจะต้องอยู่ทางซ้ายมือและศาลเจ้าที่นั้นจะอยู่ทางขวามือเสมอ รูปแบบของศาลเจ้าที่จะเป็นเรือนไทยจำลองบ้าน มี4เสาหรือว่า6เสา นอกจากนั้นเราจะสามารถไหว้และสักการะต่อหน้าศาลเจ้าที่แล้ว หากบ้านไหนไม่มีเจ้าที่ล่ะ เราสามารถไหว้เจ้าที่ได้หรือไม่ คำตอบก็คือ เราสามารถไหว้ได้ค่ะ เพราะตามความเชื่อนั้นบ้านของเราจะมีการไหว้ศาลพระภูมิกลางบ้านได้อีกด้วย นอกจากมีความเชื่อกันมาว่า บ้านที่อยู่นั้นจะมีเจ้าของเรือนเจ้าของบ้านอยู่แล้ว เราจึงสามารถไหว้ที่กลางบ้านของเราได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นยังควรที่จะต้องไหว้อย่างน้อย 3-6 เดือนต่อครั้ง เพื่อเป็นการขอขมาในสิ่งที่เราได้ล่วงเกินไป หรือจะต้องเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อย่างที่1ก็คือผลไม้9อย่าง เพื่อความเป็นสิริมงคล สิ่งที่ไม่ควรขาดก็คือองุ่น เพื่อช่วยในการเงินหรือว่าทรัพย์สมบัติเพิ่มพูนขึ้น กล้วยจะช่วยให้สิ่งต่างๆทำได้ง่าย แก้วมังกรช่วยเพิ่มในเรื่องของการปกครองลูกน้อง บริวาร สำหรับเจ้าของกิจการ สับปะรดเองก็มีความหมายดีเช่นกัน เพื่อจะได้เป็นหูเป็นตากว้างไกล ซึ่งทั้งหมดนี้มีความหมายดีๆ เหมาะแก่การไหว้เป็นอย่างมาก 2. หมากพลู9คำ 3. น้ำ5แก้ว 4. ดาวเรือง9ดอก 5. เทียน1คู่ 6. ธูป5ดอก 7. ผ้าขาวบาง หลังจากที่ได้สิ่งของที่จำเป็นสำหรับพิธีครบหมดแล้ว เราก็หาฤกษ์งามยามดีสำหรับการไหว้เจ้าที่ในบ้านได้ เรามาดูขั้นตอนการไหว้เจ้าที่ทำตามนี้ค่ะ 1. ให้ผู้ที่ไหว้หันหน้าเข้าหาบ้าน หันหลังใส่ประตู จากนั้นก็ปูผ้าขาวบางไหว้ที่กลางบ้าน และนำของไหว้ทั้งหมดวางบนผ้าขาวบางนั้น และตรงนั้นก็เตรียมกระถางธูปกระถางเทียนไหว้ด้วย 2. ให้เราจุดธูปเทียนและกล่าวคำว่า ข้าแต่เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของที่เจ้าของทาง เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน บ้านเลขที่ที่เราบอกไปก็คือบ้านเลขที่หลังนี้ ที่เรากำลังทำพิธีอยู่ บ้านหลังนี้วันนี้เป็นวันดี ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตน และนำเครื่องสักการะบูชาไปถวาย เพื่อขอขมากรรม หากมีสิ่งใดก็ตามที่ข้าพเจ้าได้กระทำผิดไป ทั้งที่ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมท่าน ขอท่านเมตตาจงโปรดงดโทษ งดเว้นโทษ และอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และโปรดให้ข้าพเจ้าได้อยู่บ้านหลังนี้ อยู่อย่างมีความสุข ราบรื่นเงินทองไหลมาเทมา หลังจากกล่าวเสร็จท่านก็สามารถอธิษฐานขอได้ และขั้นที่3ให้ปักธูปลงในกระถาง รอให้ธูปหมดแล้วจึงดับเทียน จึงค่อยทำการขอขมาขอพร และกล่าวคำลาของไหว้ โดยให้จับที่พานภาชนะหรือถาดรอง และกล่าวว่า ขอเดนขอชานให้ลูกให้หลานกินเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งตรงนี้ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำว่า หากเป็นการไหว้ถวายเจ้าที่หรือสัมภเวสี เจ้าของบ้านที่ทำ ห้ามนำของไหว้มาทานเด็ดขาด ให้นำไปทานให้หมด เช่น ให้ลูกน้อง แจกคนยากไร้ เพราะถือว่าเป็นของบริวาร ท่านผู้ฟังคะ นอกจากการไหว้และกระบวนการไหว้จะสำคัญแล้ว เราต้องคำนึงถึงเวลาควรที่จะไหว้ด้วย ซึ่งการไหว้เจ้าที่กลางบ้านควรทำในเวลาตอนกลางวันจะดีที่สุด อาจจะเป็นช่วงเที่ยงตรงก็ได้ หากจะดีควรเลือกวันอังคารหรือว่าวันเสาร์ เพราะถือว่าวันเป็นวันรับ แต่ถ้าไม่ว่างก็สามารถถือฤกษ์สะดวกของแต่ละบ้านได้ การไหว้เจ้าที่เจ้าทางถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นความเชื่อ ซึ่งมีมาอย่างช้านาน ฉะนั้นแล้วการที่เราจะสืบต่อหลักการไหว้ที่ถูกต้องแล้ว สิ่งนี้นี่แหละจะเป็นการคงอนุรักษ์ไว้ ซึ่งวิถีชีวิตของคนไทยตามหลักศาสตร์ความเชื่ออีกศาสตร์หนึ่ง และยังทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทองและกิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกด้วย แต่เราก็ยังมีคาถาไหว้เจ้าที่ในบ้าน คนกราบไหว้ทุกวัน หาโอกาสอาจจะไหว้ก่อนนอนก็ได้ โดยให้ตั้งนะโม3จบ และบริกรรมคาถา3จบ เช่นกันดังนี้ อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปะทะพีคงคา พระภุมมเทวาขมามิหัง อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภุมมเทวา ขมามิหัง อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปะทวีคงคาพระภุมมเทวา ขมามิหัง การไหว้เจ้าที่นั้นนอกจากจะทำบุญแล้ว ยังทำได้ไม่ยากอีกด้วย เป็นการเสริมสิริมงคลที่สามารถทำได้ง่าย ขอให้หมั่นสวดคาถาไหว้เจ้าที่ แล้วบ้านของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขปลอดภัย ก่อนออกจากบ้านท่านก็จะปกป้องคุ้มครองอันตรายให้เราได้ ขอบคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จงมาดันให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีแต่ความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่าน มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ